เยอะอยู่นะ
ว้าวขอบคุณค่ะ มา เรามา
ปาลีขี่ควายชนตาชนยายแล้ว
ทำไม
ไม่รู้
มันหนีทำไม
บทเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนรู้จักนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องดีกว่าเพื่อความสนุก
บัวลอยแน่นอน
วันนี้เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ มากันต่อนะคะสำหรับเพลงต่อไปเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่นะไม่แล้ว
ชีวิตกู
บอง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  เพลงตะกี้อ่ะเพลงไหน
แล้วเขาบอกแล้ว
อย่าโทษให้ฉันจะทำไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม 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 แต่อย่ามาจิตใจมันบ้าไป มันที่เป็นบ้านั่นแหละจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะไม่มันชัดจะดีกว่าไหมฉันว่าเราเธอแต่จะจริงจังฉันก็ต่อไป แต่อย่ามาจริงใจมันบ้าไป
ไม่นั่ง
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะมันชัดจะดีกว่าไหม
intro เพลงนี้โคตรจุดเด่นอ่ะ
ฉันก็ต่อไป
ไม่มีคนดูเลยเว้ยคนดูหาย
intro แบบเขาไปเที่ยวปีใหม่กันปะ
เออใครมานั่งดู
เขาไปเที่ยว
เพียงต้องการความเข้าใจ อย่าโทษฉันเลย
ลู่ว่างแล้วไปนั่งเถอะ ลู่ไปนั่งเถอะจะล่าง
ได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม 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 แต่อย่ามาจริงใจมันบ้าไปมันจะเป็นบ้าเลยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะเป็นมันจะดีกว่าไหมฉันว่าเราแต่จะจริงใจฉันก็ ไป ไม่อยากให้ใจมันบ้าไปมันจะเป็นบ้า เรื่องใหญ่ จะดีกว่าไหมฉันว่าเราจะจริงใจฉันก็ต้องไป ชูมือขึ้นมาหน่อยค่ะสองชูมือชูมือค่ะ ใจจะดังชูมือหน่อยนะคะ ชูมือพร้อมกันค่ะ อีกสักครู่เดียวเราจะเข้าสู่การนับถอยหลังเพื่อเขาดาวนะคะ ชูมือหน่อยค่ะเอามือพร้อมกันค่ะไม่อยากให้ใจมันบ้าไปมันจะเป็นบ้า
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
เหลือ9 คนแล้ว
เรื่องใหญ่ จะดีกว่าไหมฉันว่าเราจะ
เปิดว่าเพื่อนบอลครับ
ฉันก็ต้องไป
พ่อ
ไม่อยากให้ใจมันบ้าไป จะเป็นบ้า เรื่องใหญ่ จะดีกว่าไหมฉันว่าเราจะจริงใจฉันก็ต้องไป ไม่อยากให้ใจมันบ้าไปมันจะเป็นบ้า มันเรื่องใหญ่ จะดีกว่าไหมฉันว่าเราจะจริงใจฉันก็ต้องไป ขอเสียงหน่อยค่ะ พยาชื่นใจมากเลย ต่อไปค่ะขอส่งมอบไปให้กับพี่พิธีกรคนสวยและคนหล่อค่ะ พี่ฝนคนสวยของเรานะคะ
เสียงปรบมือให้กับเทควายชิคกี้พูแมนจากโรงเรียนห้วยยอดด้วยครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะไม่เคย้ทำให้เราผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับวงนี้นะคะ
โอ ใช่ครับ
พี่เชอคะตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าบริเวณหน้าหอนาฬิกานะคะยังไม่เต็มฉะนั้นค่ะขออนุญาตนะคะเชิญทุกท่านค่ะยืนรอบๆหอนาฬิกาให้เต็มนะคะเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการบันทึกภาพมุมสูงด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บบันทึกนะครับสำหรับช่วงเวลาสำคัญสำหรับการข้ามปี 2568 นะครับไปสู่ 2569 ไปด้วยกันนะครับฉะนั้นทุกคนตอนนี้ครับเชิญบริเวณด้านหน้าหอนาฬิกาได้เลยนะครับให้เต็มเลยนะครับสำหรับพื้นที่ของบริเวณหอนาฬิกาจังหวัดตรังของเราครับ
ค่ะและค่ำคืนนี้อย่างที่คอนเซ็ปต์ของเรานะคะได้บอกไว้ว่านครตรัง Flash Forward Countdown 2026 นะคะฉะนั้นค่ะแสงแฟลชในมือถือของท่านนะคะจะถูกส่องประกายเต็มท้องฟ้าเปรียบเสมือนทะเลดาวที่เติมแต่งนะคะความฝันให้กับพวกเราและความสุขให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับ
เราให้เปิดแฟลชเหรอ
The Flash Moment นะครับก็คือสัญลักษณ์ของการส่งต่อพลังบวกนะครับแสงแฟลชทุกๆดวงครับจะสว่างขึ้นพร้อมกันเปรียบเสมือนหัวใจของพวกเราชาวตรังทุกคนครับรวมเป็นหนึ่งเดียวและร่วมกันส่งกำลังใจแสงสว่างและความหวังเพื่อต้อนรับปี
เอาให้
2569 ไปด้วยกันครับ
ค่ะและในช่วงเวลานี้ค่ะต้องเรียนเชิญคณะผู้บริหารของเทศบาลนครตรังขึ้นนั่งบนเวทีนะคะเพื่อได้กล่าวอวยพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดตรังของเราค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญนายแพทย์รักบุญเจริญนายกเทศมนตรีนครตรัง ท่านรองนายกเทศมนตรีนครตรังทุกท่านด้านบนเวทีค่ะคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ ท่านรองกนิกาบัวเลิศรองนายกเทศมนตรีนครตรังท่านกมนาถอินทองมากรองนายกเทศมนตรีนครตรังท่าน ดร.วิรัตเหล่าหักไพชนกค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีนครตรังท่านประเสริฐจันแดงท่านปลัด เทศบาลนครตรังค่ะรวมถึงนะคะท่านประธานสภาเทศบาลนครตรังค่ะท่านสรชัดสิริเสถียรค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับเราจะเข้าสู่สำหรับช่วงเวลาสำคัญครับสำหรับการได้รับพรอันเป็นประเสริฐนะครับจากท่านนายกเทศมนตรีนครตรังครับนายแพทย์รักบุญเจริญที่จะมอบให้สำหรับพวกเราชาวตรังสำหรับในค่ำคืนนี้ครับที่จะต้อนรับนะฮะไปสู่ปี 2569 ไปด้วยกันครับ
เอาละค่ะทุกท่านคะตอนนี้ค่ะบริเวณด้านหน้าหอนาฬิกาจังหวัดตรังเต็มหรือยังคะ ถ้าเต็มแล้วขอมือสูงๆหน่อยค่ะ
โอ้โห
ชาวตรังจ๋าส่งเสียงหน่อยค่ะ
ส่งเสียงมาเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับนี่คือการรวมพลังนะครับของพวกเราชาวตรังทุกๆคนนั่นเองครับ
เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีนครตรังก็พร้อมแล้วนะคะที่จะได้กล่าวอวยพรให้กับพวกเราชาวนครตรังและชาวจังหวัดตรังของเราค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ พี่น้อง ชาวเทศบาลนครตรังครับ พี่น้องชาวจังหวัดตรัง พี่น้องชาว
นั่งเมื่อยเลยเหรอ
ใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวและผู้ที่อยู่ ในบริเวณ หอนาฬิกานะครับในจังหวัดนครตรังครับ ผม นายแพทย์รักบุญเจริญนายกเทศมนตรีนครตรังครับ ขอถือโอกาส ในวาระ ที่จะเข้าปีใหม่ ปี 2569 นะครับ ในปี 2568 พวกเราชาวตรังและชาวไทยทุกคนนะครับได้ มีความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่นะครับ พวกเราสูญเสียบุคคลที่เรา รักและก็จงรักภักดีนะครับ สมเด็จ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะครับ ซึ่ง พวกเรา มีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งทำให้พวกเราทุกคน ทั้งชาว เทศบาลทั้งชาวตรังและชาวไทย มีความเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับทางเทศบาลนครตรังเองหลังจากที่ได้ทราบข่าว เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมนะครับก็ได้ ตัดสินใจว่าการจัดงานเฉลิมฉลอง ที่จะมีขึ้นในวาระหลังจากนั้นนะครับ
อีกนาที
ก็จะ
อีก5 นาที
พยายามจัดให้มีความเหมาะสมที่สุดนะครับ ซึ่งก็ได้พยายามตกแต่งสถานที่นะครับ
ไม่มีพลุให้ดู ปีนี้
จัดกิจกรรมต่างๆ
เพราะไม่มีพลุสักกระดอกเลย
เพื่อ ให้พี่น้องชาวทับเที่ยงชาวตรังที่ได้มาร่วมงาน นะครับ ได้มีความสุขตามสมควรนะครับ วันนี้ผมและคณะ เทศบาลนครตรัง คณะผู้จัดนะครับ มีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นกิจกรรมที่พวกเราพยายามจะนำเสนอให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ผมดีใจที่ได้เห็นเด็กๆเยาวชนของเราได้มีโอกาสที่จะแสดงความสามารถ ได้มีโอกาส ที่จะ แสดงความกล้าในการ ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ นะครับ ดีใจที่ผู้ปกครอง ได้มาดู และภาคภูมิใจในบุตรหลานของตัวเองนะครับ ดีใจที่ชมรมผู้สูงอายุได้มีโอกาสมาแสดงการรำถวายความอาลัยนะครับ ดีใจที่ ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพและผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ก็ได้มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ ผมคิดว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ คงจะนำความสุขมาให้พวกเราทุกคนตามความสมควรแก่สถานการณ์นะครับ หลังจาก ครบ 100 วัน คือ วัน สัตมวาน นะครับ ในวันที่ 31 มกราคม หลังจากนั้นทางเทศบาลนครตรัง จะจัดกิจกรรม ที่มีความรื่นเริงให้สมกับเทศกาลต่างๆครับ เป็นเทศกาลตรุษจีน นะครับ เทศกาล สงกรานต์นะครับ แล้วก็เทศกาลต่อๆไปเพื่อนำความสุขมาให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับสำหรับในวาระที่จะ ขึ้นปีใหม่ปี 2569 นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องทุกคนนะครับ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องทุกคน ให้ความเคารพนับถือนะครับดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงตลอดปี
ปล่อยแล้ว
2569 ทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ
และตอนนี้ค่ะพวกเราทุกคนเราพ้ร้อมนับถอยหลัง
เย Happy New Year
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
8 7 เอ้
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year 2026 ครับ
เราจะก้าวไปสู่ปี 2569 ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ วันที่มีความสุขที่สุดค่ะ และก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะได้เปิดแฟลชโทรศัพท์เพื่อส่งต่อความหวังความรักให้กับพวกเราชาวจังหวัดตรังทุกคนค่ะ
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาดวงใจสุขสันต์ทุกวันทุกปีชื่นชมให้สมใจ ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เราจะไปร่วมกันนะคะในปี 2569 ด้วยความสุขด้วยรอยยิ้ม
ให้บรรดาดวงใจสุขสันต์ทุกวันทุกปีชื่นชมให้สมใจ ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ Happy New Year 2026 ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันค่ะวันนี้นะคะอย่างที่ท่านนายกเทศมนตรีนครตรังบอกว่าเราเป็นไปด้วยความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขจริงๆค่ะทุกคนยังรักและคิดถึงจังหวัดตรังทุกคนยังรักและนึกถึงช่วงเวลาดีๆของกันและกันตลอดไปค่ะ
เอาลูกไปไหน
ถูกต้องที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่คือวันแรกของปี 2569 นะครับหลังจากนี้ไปนะครับเชื่อว่ากิจกรรมและความสุขนะครับที่เทศบาลนครตรังมอบให้สำหรับท่านนะครับก็คงจะเต็มเปี่ยมในทุกๆกิจกรรมนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับและก็อย่าลืมครับสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับเชิญชวนทุกคนครับ
ค่ะสำหรับพรุ่งนี้เช้าค่ะเรามาตักบาตรร่วมกันนะคะบริเวณหน้าหอนาฬิกาตรังแห่งนี้ค่ะเพื่อร่วมกันนะคะทำบุญตักบาตรรับความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นด้วยความอิ่มเอมใจค่ะ
ใช่แล้วครับบรรยากาศอบอุ่นนะครับวันนี้เราได้เห็นพี่น้องชาวตรังของเราออกกันมาเยอะมากๆครับไม่แพ้ในแต่ละปีเลยนะครับสำหรับความน่ารักและก็การรวมพลังอันยิ่งใหญ่นะครับของพวกเราในทุกๆปีนั่นเองครับ
เนืองแน่นจริงๆนะคะปีนี้เนืองแน่นจริงๆแม้ว่าเราจะมีกระแสโซเชียลใดๆก็ตามแต่พี่น้องชาวจังหวัดตรังน่ารักกับเราเสมอค่ะอย่างที่ท่านนายกบอกว่าเทศกาลต่อๆไปยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนรอชมได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนตี 5นะครับของวันนี้เลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนครับมาร่วมสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตนเองและครอบครัวนะครับในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับ 2569 กับเทศบาลนครตรังบริเวณหอนาฬิกานะครับสำหรับปีนี้เราเปลี่ยนสถานที่นะครับในการจัดกิจกรรม พิธีทำบุญตักบาตรนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดกันที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังนะครับฉะนั้นปีนี้เราจะตักบาตรกันที่หอนาฬิกาจังหวัดตรังของเราครับ
เอาเลยค่ะพี่เชอร์คะ เรามาถึงช่วงเวลา แล้วนะคะก่อนที่จะร่ำลากันไปในค่ำคืนนี้และค่ำคืนแห่งความสุขค่ะน้องๆนะคะ
ครับ
HY Chickaboo Band ค่ะจากโรงเรียนห้วยยอดมีบทเพลงนะคะให้กับทุกท่านอีก
ไปนั่งเก้าอี้ไป
2,000 เพลงใช่ไหมลูก
โอ้โห
2,000 เลยเหรอฮะ 2เพลงเหรอคะ
เดี๋ยวลูกก็โตมา
ไม่ต้องบอกว่ากี่เพลงน้องก็เล่นต่อเนื่องถึงตี
อ๋อ
5ตักบาตรไปพร้อมกับเราครับ
ใช่ค่ะ เอาเลยค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของพิธีกรพี่ฝนและพี่เชอแล้วเจอกันใหม่ในปี 2500
60
ไม่ใช่สิ
70
70 สิ นะคะเจอกันใหม่ในปี 2570 ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ Happy New Year ด้วยค่ะจากพวกเรา HY Chickaboo Band นะคะมาค่ะเรามามอบความสุขผ่านเสียงเพลงกันต่อเลยนะคะยาวๆถือว่าเป็นเสียงดนตรีอวยพรให้ทุกท่านในวันปีใหม่นะคะเรียกว่าข้ามปีกันเลยค่ะ